ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักให้กับผู้ที่เกิดราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2564 นะคะ ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ จะอิงในเรื่องของโหราศาสตร์ไทย ท่านที่ดูในเรื่องของลัคนาหรือราศีควบคู่กันไปก็สามารถดูได้นะคะ ไม่ต้องไปยึดติดอะไรมากเนาะตรงนี้นะคะ ก็เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมนะทุกท่านนะ คลิปนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นความรักแล้วก็คนโสดนะคะ ดูได้นะคะทุกเพศนะ เพศหญิงเพศชายเพศที่ 3 น้องที่อยู่ในกลุ่ม LGBT สามารถดูได้ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวม อย่างที่บอกว่าอย่าเอาไปตัดสินใดทั้งสิ้นนะคะ มันอาจจะไม่เกิดกับเราหรือไม่ใช่ดวงเราก็ได้นะ ตรงนี้นะ ยังไงก็ต้องแบบ ฟังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวของเราซะทีเดียวนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับชาวสองของราศีมังกรนะคะ มาดูหน่อยว่าในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ จะเป็นเช่นไรนะคะ เอาละเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ เราจะดูให้กับคนที่มีประเด็นความรักก่อนนะคะ เดี๋ยว part ที่2จะเป็นในเรื่องของคนโสดนะคะ มาดูว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะ ราศีมังกรคนที่มีประเด็นความรักหรือคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ มาดูนะคะ ก่อนอื่นขอดูในเรื่องของความสัมพันธ์คุณกับเขาตอนนี้ก่อนนะว่าเป็นยังไง ไพ่ใบแรกของคุณนะคะเป็น King of Swords นะคะ ใบที่2นะ Hierophant ใบที่3นะคะ The Sun ใบที่4 Chariot ใบที่5 Page of Pentacles ใบที่6นะคะ ไพ่วิวนะคะไพ่วงล้อนะโชคชะตานะคะ เอาละนะคะในความสัมพันธ์เนาะมาดูกันนะคะ มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะทุกท่านยังไงต้องขออภัยเนาะตรงนี้ ผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะดีกว่าคนต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุได้หมดเลยนะคะ หรือใครบางคนนะคะ อาจจะ มีความสัมพันธ์กับคนเก่าๆย้อนกลับมาก็ได้นะ ตรงนี้นะไพ่วงล้อขึ้นนะคะ คนคนนั้นน่าจะหายไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ย้อนกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณกับเขาน่าจะเจอจากการทำงานจากการเดินทางจากการสื่อสารทางโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับจบไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ย้อนกลับมานะคะเหมือนกับ เสียงเรียกร้องของหัวใจนะคะ มันต้องการใครสักคนที่แบบไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกันนะคะทำให้คุณเขาน่าจะย้อนกลับมาคบกัน น่าจะเป็นคนรักเก่าถ้าผู้อ่านมองไม่ผิดนะตรงนี้ไพ่วงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นนะคะ แล้วก็คนคนนี้นะคะเหมือนกับ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้คำพูดแบบ อาจจะไม่ค่อยหวานหรือเป็นคนที่ นึกอยากจะพูดอะไรก็พูดขึ้นมาบางครั้งอาจจะ มองว่าเขาน่าจะเป็นคนห้วนๆก็ได้นะตรงนี้นะคะ เป็นคนที่พูดจาตรงพูดจาแรงก็ได้นะในความรักความสัมพันธ์นะคะผู้อ่านมองว่าคุณกับเขาน่าจะมีเรื่องราวที่แบบ มันเป็นไม้เบื่อไม้เมากันอยู่นะคะ ใครบางคนนะอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้เป็นคุณก็ได้เป็นเขาก็ได้นะคะตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเวลาแบบสื่อสารเวลาพูดคุยกันนะคะอาจจะมีในเรื่องของความคิดหรือมีในเรื่องของ การปฏิบัติตัวการทำตัวแบบที่แตกต่างกันนะคะคนนึงอาจจะนิ่งอีกคนนึงอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ ต้องแสดงต้องมี action อะไรอย่างเงี้ยนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคุณอาจจะรู้สึกน้อยใจในเรื่องความสัมพันธ์เนื่องจากว่า เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณนะคะอาจจะมีการเดินทางบ่อยมีเรื่องราวของ คนรอบด้านเข้ามาแทรกนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของงานเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ ส่วนมากจะเป็นในเรื่องของการงานแหละผู้อ่านมองนะคะราศีมังกรเนาะตรงนี้นะคะ ตัวเขาอ่ะ พยายามอธิบายให้เข้าใจนะว่า ถ้าเกิดว่าคบกับเขาไปแล้วนะต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นนะคะอย่างที่บอกคนคนนี้น่าจะคิดในเรื่องของอนาคตคิดในเรื่องของ ความมั่นคงนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่พูดจาแรงพูดจาตรงบางครั้งทำให้เรามองว่าเขาน่าจะมีใครสักคนที่อยู่ในใจอยู่หรือเปล่านะคะ บางครั้งเราอาจจะคิดแบบนี้เพราะว่าดูจากการกระทำคำพูดของเขาอ่ะมัน ทำให้เรารู้สึกแบบน้อยใจบางครั้งนะคะ อย่างที่บอกเขาน่าจะมีการเดินทางบ่อยแหละนะคะ คุณหรือเขาก็ได้นะคะอาจจะเคยอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ว่า ขอให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ขอให้มั่นคงนะคะ อาจจะอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะหลายๆครั้งนะคะอาจจะมีการแบบ เข้าใจผิดกันแล้วก็มีในเรื่องของการสื่อสารที่ผิดทำให้คุณกับเขาหยุดชะงักเรื่องการติดต่อแต่สุดท้ายก็ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะนำพาให้คุณทั้งสองคนได้ติดต่อสื่อสารกันเหมือนเดิมนะคะมันเหมือนเป็นช่วง วิบากกรรมร่วมกันนะต้องพูดแบบนี้นะคะ เหตุการณ์ที่เป็นแบบนี้นะคะในเรื่องของเวลาก็ไม่ค่อยมีในเรื่องของคำพูดก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดจาแรงพูดจาตรงอย่างเงี้ยนะคะ เราอยากจะดูหน่อยว่าจริงๆแล้วความรู้สึกเขาอ่ะที่มีต่อเราอ่ะเขาเป็นยังไงนะคะมาดูความรู้สึกเขาหน่อยเขาคิดยังไงในความสัมพันธ์กับเรานี้นะคะ ผู้อ่านขอ3ใบนะคะ เขาเป็นคนแบบบุคลิกแบบโผงผางแบบนี้จริงๆแล้วเขาคิดยังไงกับเราในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ไพ่ใบแรกนะคะสี่ไม้เท้าไพ่สวยมากใบที่2นะ Temperance ใบที่3นะคะ5ไม้เท้าเอาละนะคะคนคนนี้นะในความรู้สึกนะที่เขาฝากบอกกับคุณเลยนะคะตรงนี้นะคะสี่ไม้เท้านะเห็นไหมว่าเขาต้องการมีความมั่นคงแล้วเขาอยากจะแบบใช้ชีวิตคู่กับคุณอันนี้อ่านตามไพ่เลยนะคะตรงนี้เนาะนะคะ ที่เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างนะบางครั้งนะเขาไม่อยากจะอธิบายแต่เขาก็คือทำเพื่ออนาคตระหว่างคุณสองคนนะคะ Temperance นะคะสิ่งที่เขาอยากบอกอีกหนึ่งคือการโต้เถียงหรือการที่แบบเอาชนะกันนะคะระหว่างคุณกับเขาอ่ะบางครั้งนะอาจจะมองว่าเขาเป็นคนที่พูดจาแรงพูดจาดุดันนะคะก็อยากจะให้มองว่ามันเป็นเรื่องของ อารมณ์ที่แบบบางครั้งเขาอาจจะควบคุมไม่ได้นะคะตรงนี้เนาะนะคะแต่ยังไงซะเนี่ยเขาก็มองว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ เขาสามารถที่จะหยุดได้ในเรื่องราวที่แบบบางครั้งมันอาจจะฟิลขาดอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะนึกถึงเรานะคะตรงนี้นะคะเอาละค่ะ5ไม้เท้านะคะ ความรู้สึกเขาตอนนี้คือเหมือนกับว่า เขาต้องการนะโอ้5ดาบขอโทษทีนะเขาต้องการในเรื่องของ ความมั่นคงแล้วก็ต้องการแบบแก้ไขในสิ่งที่มันแบบผิดพลาดที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะสิ่งที่เขาอยากจะฝากบอกก็คือ1เขาอาจจะแบบขอปรับปรุงตัวเองนะคะ2อาจจะแบบเคลียร์เรื่องราวต่างๆที่มันยังค้างคาใจนะคะ3เขาอยากจะแต่งงานกับคุณนะคะ4ไม้เท้าเห็นไหมคะ เขาต้องการความมั่นคงต้องการความชัดเจนมากกว่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เขาอยากให้คุณรับรู้ก็คือบางครั้งนะพฤติกรรมเขาอ่ะมันอาจจะดูรุนแรงหรือดูที่แบบเหมือนไม่ได้ใส่ใจแต่สุดท้ายเห็นไหมว่า เขาก็ยังมีความมั่นคงมีความตั้งใจแล้วก็มีความหวังว่าอยากจะใช้ชีวิตคู่กับคุณนะคะนี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็ฝากบอกกับคุณมา สำหรับตัวคุณล่ะเป็นยังไงราศีมังกรนะ คุณมีอะไรที่แบบอยากฝากบอกเขาไหม3ใบนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Eight of Wands นะ ใบที่2นะ The Strength ใบที่3นะคะ Queen of Wands โอ้บ่งบอกถึงตัวตนเลยนะราศีมังกรนะคะ เอาละค่ะทุกท่านสิ่งที่คุณฝากบอกเขาคือ Eight of Wands คือคุณต้องการความมั่นคงคุณต้องการความชัดเจนแล้วก็อยากให้เขาแบบชัดเจนกับคุณมากกว่านี้นะคะเหมือนว่าเปิดตัวมากกว่านี้หรือแสดงอะไรที่แบบว่าเราสองคนคบกันอยู่นะโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งที่คุณเรียกร้องกับเขานะคะThe Strength นะคะตรงนี้นะ คุณอาจจะมองว่า ตัวของเขาเองไม่ค่อยได้ใส่ใจนะคะ และคุณอาจจะคิดว่าเขาอ่ะมองว่าเราอ่ะเป็นคนเข้มแข็งแต่จริงๆแล้วอ่ะคุณอยากฝากบอกเขาว่าเนี่ยอาจจะมองว่าภายนอกเข้มแข็งแต่ภายในอ่ะของคุณอ่ะ มันเป็นคนที่แบบว่า เนี่ย มีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจอ่ะต้องพูดแบบนี้อยากให้เขาเข้าใจอ่ะตรงนี้นะคะ เหมือนกับอย่ามองแค่ภายนอกนะคะต้องใช้ความรู้สึกเนี่ยคือสิ่งที่คุณอยากจะบอกเขานะคะ Queen of Wands นะคะคุณอยากจะบอกเขาว่าเนี่ย ทุกๆอย่างนะคะที่คุณทำหรือว่าที่คุณแสดงออกหรือที่คุณแบบ พยายามให้เขาเห็นในสิ่งที่ตัวคุณเป็นนะคะเพราะว่าคุณก็ต้องการแบบในเรื่องความชัดเจนต้องการในเรื่องความมั่นคงต้องการรู้ว่าเนี่ยที่คบกันเนี่ยนะคะ เราคบกันแบบเปิดเผยคบกันแบบอยากให้คนอื่นได้รับรู้ไม่ใช่ว่ามีแค่คนสองคนอย่างเงี้ยนะคะนี่คือสิ่งที่คุณต้องการฝากบอกกับเขานะคะ ต่างคนก็ต่างมีแบบอีโก้ทั้งคู่นะตรงนี้นะเอาละมาดูหน่อยว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาล่ะจะเป็นยังไงนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นแบบไหน ไพ่ใบแรกนะคะ5ถ้วยใบที่2นะ Queen of Pentacles นะราชินีถือเหรียญใบที่3นะคะ Lover โอ้ไม่ต้องแปลเลยตรงนี้นะ เอาละค่ะ5ถ้วยบอกได้เลยว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะมันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ เหมือนไม่เข้าใจกัน5ถ้วยนะแต่มีความโคตรคิดถึงกันเลยนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์น่ะยังไงผู้อ่านก็มองว่า Queen of Pentacles น่ะราชินีถือเหรียญน่ะนะคะความมั่นคงที่คุณมีต่อเขาแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังนะคะผู้อ่านมองว่าเขาน่าจะให้ความชัดเจนเนาะในความมั่นคงความรักระหว่างคุณกับเขานี่แหละนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้คนทั้งสองคนน่ะ กว่าจะจูนกันได้นะคะมันอาจจะใช้เวลานะคะแต่มองแล้วนะสุดท้ายนะคุณกับเขาอ่ะเห็นไหมว่าเลเวอร์นะ ยังไงมันก็หนีกันไม่พ้นน่ะมันเป็นคู่วิบากกรรมซึ่งกันและกันนะคะ เนาะมันต้องแบบว่าได้อยู่ด้วยกันได้ชดใช้ต่อกันนะคะเพราะฉะนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ยังไงก็ตามถึงมีอุปสรรคอะไรก็ตามถึงไม่เข้าใจกันก็ตามสุดท้ายเนี่ยก็ได้กลับมาใช้ชีวิตได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าคู่แท้ที่หากันเจอนะคะระหว่างคุณกับเขาบางคนก็คือเคยเลิกลากันไปแล้วย้อนกลับมาหากันก็ได้นะก็เป็นได้นะตรงนี้บทสรุปคือ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามนะสุดท้ายนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่ว่าฝั่งเขาทำหรือฝั่งคุณทำสุดท้ายคนสองคนนี้ก็กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันเพราะว่าเนี่ยคุณทั้งสองคนอ่ะคือคู่แท้หรือเป็นโซเมทซึ่งกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทนนะเดือนนี้นะคะแล้วก็พยายามที่จะแบบ อย่าใช้ความเป็นตัวตนมากนะคะอะไรที่แบบยอมได้ก็คือต้องยอมกันไปมิฉะนั้นนะคุณก็จะมาเสียดายว่าเอ๊ะรักษาเขาไว้ไม่ได้หรือเขาอาจจะมาเสียดายรักษาคุณไว้ไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะเพราะคำพูดแค่นิดเดียวนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะตรงนี้เนาะเอาละค่ะมาดูหน่อยว่าแล้วคนโสดล่ะเป็นยังไงนะคะ คนโสดเป็นยังไงเอ่ยราศีมังกรมาดูสิ คนโสดนี่คือโสดแบบสนิทนะ ไพ่ใบแรกนะคะ King of Swords ใบที่2นะ Eight of Wands นะ8ไม้เท้าใบที่3 King of Pentacles ราชาถือเหรียญใบที่4นะคะ Judgment ใบที่5นะ Two of Pentacles ใบที่6นะ Justice ผู้อ่านมองว่า ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคนโสดคุณน่าจะดีลกับคนที่แบบมีเจ้าของหรือคนที่แบบมีทะเบียนสมรสนะคะก็เป็นได้นะตรงนี้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ใครคนใดคนหนึ่งพยายามที่แบบ จะ move on แต่ move on ไม่ได้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับรักๆเลิกๆการให้โอกาสกันหลายครั้งนะคะแล้วก็มันเหมือนเป็นโชคชะตาให้คุณทั้งสองคนเหมือนมาชดใช้ซึ่งกันและกันนะ Judgment เป็นไพ่เจ้ากรรมนายเวรนะคะถ้าช่วงนี้คุณกับเขาไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้สื่อสารกันแล้วผู้อ่านมองน่าจะเป็นวิบากกรรมที่ตัดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็บางคนนะคะเนี่ย King of Pentacles นะคะเขาคิดว่าตัวเขาเองน่ะเป็นคนที่ถือไพ่เหนือกว่าเรานะคะคนที่คบกับเราเนาะตรงนี้เหมือนกับยังไงก็ตามนะไม่ว่าเขาจะทำผิดหรือทำอะไรก็ตามคุณก็ให้อภัยนะคะแต่สุดท้ายนะ เขาอาจจะมองคุณผิดก็ได้นะในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนาะ ผู้อ่านมองว่าตรงนี้นะคะ มันมีในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของระยะทางแล้วก็การสื่อสารนะ8ไม้เท้าเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้คุณทั้งสองคนน่ะนะคะ สื่อสารกันยากติดต่อกันยากนะคะบางคนก็คือเคยพูดเอาไว้แล้วว่าอยากจะมาหาหรืออยากจะมาออกดงออกเดทต้องเกิดในเรื่องราวที่แบบไม่คาดคิดขึ้นมาบางคนก็ติดในเรื่องของธุระกระทันหันบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของการเจ็บป่วยกระทันหันหรือมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้แบบยกเลิกในการที่แบบจะมาแบบเจอกันอย่างเงี้ยนะคะ King of Swords นะคะ ผู้อ่านมองว่าคนคนนี้นะคะ ที่เข้ามาหาเราเนี่ยนะคะตัวของเขาเองนะพยายามจะปิดบังบางสิ่งบางอย่างนะคะเหมือนกับไม่อยากจะให้เรารู้แหละว่าเขาน่าจะมีตัวจริงอยู่แล้วนะเนี่ยตัวของคุณเองเหมือนจะรู้ว่าคนคนนี้นะคะเข้ามาเพื่ออะไรเพื่อผลประโยชน์อะไรนะคะมีความจริงใจไหมคุณก็เลยพยายามแบบตัดในเรื่องความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ไปนะคะเนี่ยคนโสดนะเหมือนแบบรู้ตัวนะว่าคนคนนี้ไม่โสดนะทำให้คุณแบบ เสียความรู้สึกแล้วก็กว่าจะ move on ได้นะคะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะอ่ะมาดูหน่อยคนโสดนะคะว่า เดือนนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณไหมคนโสดนะคะ ราศีมังกรโสดแบบสนิทนะมีคนเข้ามาไหม ไพ่ใบแรกนะคะ Temperance ใบที่2 Magician ใบที่3นะคะ4ถ้วยผู้อ่านมองว่า คนโสดราศีมังกรนะคุณน่าจะคิดถึงใครสักคนหนึ่งนะคะคนเก่าๆใครก็ได้นะคะที่ยังอยู่ในความทรงจำของคุณอยู่นะคะตรงนี้เนาะคุณเหมือนกับแบบว่าเคยอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าอยากให้คนคนนี้กลับมานะคะตรงนี้นะคะ Magician นะคะมีความเป็นไปได้ว่าคนเก่าๆนะคะจะย้อนกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งโดยที่คุณแบบคาดไม่ถึงก็ได้เป็นใครก็ได้ที่เป็นคนเก่าของคุณนะคะ Temperance นะคะตัวของคุณเองนะตอนนี้เหมือนกับเปลี่ยนตัวเองหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแต่งตัวการ ออกสังคมหรืออะไรก็ตามนะเหมือนแบบทำให้ตัวเองแบบ มีในเรื่องของพัฒนาการมีเรื่องของสังคมมากขึ้นนะคะดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีแน่นอนนะคะ เนี่ยน่าจะเป็นคนเก่าๆย้อนกลับมาในความสัมพันธ์อาจจะทักทายเข้ามานะคะก็ขึ้นอยู่กับคนโสดราศีมังกรนะคะว่าคุณจะเปิดใจให้กับคนเก่าอีกครั้งไหมคนคนนี้ไม่ใช่คนที่คุณแบบรอคอยหรือเปล่านะคะก็ลองดูนะเพราะเดือนนี้ผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะ ดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวเองแบบสวยขึ้นหล่อขึ้นนะคะ Temperance นะคะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ขึ้นอยู่กับ คนโสดราศีมังกรนะคะว่าถ้าคุณยังต้องการเขานะคนเก่าๆที่ย้อนกลับมาก็เปิดหัวใจนะคะให้คนเก่าได้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะตรงนี้เนาะ เอาละค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องราวนะคะสำหรับความรักเนาะราศีมังกรนะคะประจำเดือนพฤษภาคมนะคะปีพ.ศ. 2564 อาจจะไม่ตรงกับใครยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกท่านนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ